สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่ฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ฟ้าไม่ได้มาคนเดียว พี่ฟ้ามีเพื่อนใหม่
ชื่อพี่นายค่ะวรรณสาวคุณสุทธิเรียนคณะวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการสาขาธุรกิจการบินค่ะ
เมื่อวานนะคะเด็กเยอะมากแล้ว แต่วันนี้คือเด็กเยอะมากกว่าอีกนะพี่เนย
วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
ไปดูกันเลยค่ะ
ชื่อข้าวนะคะ
ค่ะชื่อมิวกี้นะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เตรียมตัวมาตั้งแต่เช้า ตื่นตีห้าตื่นตีห้า ตื่นตีห้า
ถ้านึกถึงดิจิตอลนึกถึงอะไร
ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การได้เป็นตัวเอง
การดีไซน์อะไรที่มันแบบเป็นตัวของตัวเองที่มันแบบโดดเด่นนะคะมินิคอนเสิร์ตของโบกี้ไลออนนะคะ
ปลอบใจตัวเอง
พอแล้ว
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
มาเอง
ชื่อโอมครับ
สวัสดีครับชื่อโอ๊ตครับ
ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ได้กลับไปคิดเยอะเลยครับว่า
ตื่นเต้นดีครับตั้งแต่เด็กมาไม่เคยเจออย่างนี้ก็ทำให้กลับไปคิดว่าแบบเราชอบอะไร
มันสุดยอดครับ
สนุกเหนื่อยมาก
คอนเสิร์ตครับพร้อมโดดแล้วครับ
พร้อมแล้วครับแบบ
โอ้โห แต่เสียงไม่ไหวแล้วนะ
ชื่อน้ำว้าค่ะ ชื่อกวางค่ะ ชอบกีฬาสีพอนักบาสหล่อมากค่ะพอนักบาสหล่อมากค่ะ
อยากเล่นกีฬา
อยากเล่นกีฬาเพราะว่า
ชายหล่อชายหล่อ
อ๋อ
ปังมากแม่ค่ะ
ตาสุดๆค่ะ ท่านคณบดีสวยแล้วก็ใจดีมากๆค่ะ พูดก็น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ดังนั้นในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยนี้กิจกรรมต่างๆเปิดให้นักศึกษาทุกคนได้สร้างสรรค์ได้มีส่วนร่วมดึงศักยภาพในตัวเองออกมาให้เต็มที่ในการเป็น SPU ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเรียนนะคะโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
รู้สึกประทับใจการแสดงต่างๆแบบโอเคมากๆค่ะวันแรกก็ประทับใจเลย
รู้สึกประทับใจค่ะในแสงสีเสียงที่นี่ค่ะมันดีมากค่ะแล้วก็พี่ๆคือแสดงดีกันทุกคนเลยค่ะ
ปังไม่ไหว
ปังสะบัดเลย
ก็ชื่อนิกกี้นะคะ
ชื่อมินนะคะ ชื่อมิวสิกค่ะ
สนุกแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
สนุกมากๆค่ะ แล้วก็ชอบตอนท่านคณบดีเปิดตัวมากค่ะปังมาก
ชอบกิจกรรมตอนที่เปิดตัวของอาจารย์ค่ะ
เจ๋งแจ๋วมากค่ะ
เจ๋งมากๆค่ะ
ขี้โข มากค่ะ
ชื่อเต็งครับ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพทค่ะ
สนุกมากครับ กิจกรรมก็บันเทิงดีครับผม
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ อบอุ่นพี่ๆทุกคนนิสัยดีมากๆเลยค่ะ
รู้สึก joy ไปกับงานแล้วก็ได้เจอเพื่อนเยอะแยะสนุกดีค่ะ
เยี่ยมจริงๆครับ
เลิศเลิศเลิศค่ะ
สนุกมากๆครับ
ที่สำคัญมอเรายังเปิดรับสมัครเด็ก หกสิบห้า อยู่ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เด็ก หกสิบห้า เนี่ยที่มาสมัครตอนนี้ก็สามารถรับทุน SPU โควตาเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะ จบ
ลากันเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเหนื่อยกันแล้วเจอกันกิจกรรมหน้านะคะ
อืม ก็ บ๊ายบาย